มารีวิวเทียบเจ้าลาบูบูของแท้และของปลอมจากตัว secret กันค่ะ เหตุเกิดเนื่องจากเราไปเห็นคอมเมนต์นี้มา ก็รู้สึกว่าก็ต้องมีคนชอบน้องกองแกงบ้างเลยเนาะ วันนี้เราเลยจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูกันค่ะ ว่าความต่างของน้องทั้งสองตัวมีอะไรบ้าง หน้ากล่องดูไม่ยากค่ะ
นั่ง
ของปลอมฟันจะเป็นสีแดงตรงซี่แรกและซี่สุดท้าย แต่ได้ยินมาว่าตอนนี้ของปลอมฟันก็เป็นสีขาวครบทุกซี่แล้วนะคะยังไงเราก็ข้ามจุดนี้ไปเลยไปดูที่โฮโลแกรมด้านหลังกันค่ะ
ยัง
ของแท้ตัว
ค่ะ
P จะชัดมากๆคมและก็ตัวใหญ่กว่า
คม
เปิดกล่องดูด้านในเริ่มจากซองกันชื้นแท้จะสกรีนมาคมชัดสีดำเข้ม
ของ
การ์ดที่มาในกล่องของแท้ขอบจะออกสีครีมครีมไม่ใช่สีขาวสด
ไม่
สายของมาการองต้องมีสีเข้ม ไม่ใช่สีอ่อนแบบด้านซ้ายค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ใช้กับรุ่นซองก็คือรูรูสองรูนี้ต้องเท่ากันนะคะ
รู
ถ้าไม่เท่ากันแบบนี้ปลอมแน่นอนค่ะ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันที่ตัวเจ้าลาบูบูกันบ้างแค่เทียบแบบนี้ก็ดูออกเลยนะคะ
จริงๆ
ว่าตัวไหนน่ารักกว่า มาดูที่ใต้เท้าของแท้จะสกรีนคมชัด ส่วนของปลอมจะออกบางๆจางๆสายห้อยของแท้ก็จะออกสีอมเหลืองอมเขียวนิดนึง
ใส่
ของปลอมก็จะจางกว่าต่อไปเป็นจุดที่ตัดสินง่ายที่สุดของเจ้าตัวลาบูบู
จุด
ก็คือป้าย tag นั่นเองค่ะ ป้าย tag จะต้องมีเครื่องหมายจุด
ป้า
2 จุดแบบนี้ อันนี้คือของแท้แน่นอน พอได้ของแท้มาแล้วก็จับให้เขามาปรับพฤติกรรมคุยกันหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงมาจากไหนทำไมถึงมาหลอกแม่เราได้นะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการสะสมเจ้าลาบูบูหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเข้าวงการลาบูบูกันนะคะ
และ